สวัสดีครับ ก็พบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะครับ ไปกันเลยนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมจ่าฝูงครับเฉือนเอาชนะทีมรองจ่าฝูง เชลซีนะครับ1-0จากเควินเดอบรอยน์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกฝ่ายเดียวเลยนะครับเชลซีไม่มีโอกาสบุก มากเท่าไหร่นะครับ ได้โอกาสบุกหลังจากเสียประตูไปแล้วนะครับหมดเวลาแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไป1-0นะครับเก็บ3คะแนนทำคะแนนทิ้งห่าง เชลซีออกไปอีกนะครับคู่บิ๊กแมตช์คู่ดึกนะครับแอสตันวิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ประตูออกนำจากเฟอร์นันเดสนะครับนาทีที่ 6 จากลูกฟรีคิกนะครับ มาร์ติเนสซองแตกนะครับรับบอลหลุดเข้าไปในประตูครึ่งแรกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำ1-0นะครับครึ่งหลังนะครับ เฟอร์นันเดสมาบวกประตูที่2นะครับจากจังหวะผิดพลาดของ กองหลัง แอสตันวิลล่านะครับเฟสจ่ายให้ เฟอร์นันเดสนะครับยิงเข้าไป จากนั้นนะครับ สตีเฟนเจอราร์ดนะครับกุนซือของ แอสตันวิลล่านะครับส่งคูตินโญ่นะครับ ที่เพิ่งยืมตัวมาจากบาร์เซโลนาลงสนามนะครับ คูตินโญ่ลงสนามนาทีที่ 68 นะครับแล้วก็จ่ายให้แรมซี่นาทีที่ 77 นะครับยิง ไล่คืนมา1-2แล้วก็เป็นตัวเขาเองนะครับคูตินโญ่มายิงประตูตีเสมอนะครับนาทีที่ 81 หมดเวลานะครับแอสตันวิลล่าเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-2เรียกว่ายิง1จ่าย1นะครับคุ้มค่าตัวเลยนะครับคูตินโญ่สรุปผลคู่อื่นนะครับ นิวคาสเซิลทำได้แค่เสมอวัตฟอร์ด1-1นะครับ นอริชซิตี้เอาชนะเอเวอร์ตัน2-1นะครับ แล้วก็วูฟแฮมตันนะครับเอาชนะเซาท์แฮมตัน3-1นะครับ ส่วนคู่เบิร์นลี่กับเลสเตอร์ซิตี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ ตารางคะแนนนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนำสุดกูเลยนะครับนำที่56คะแนนนะครับจาก22นัด นำเชลซี13คะแนนนะครับ แล้วก็นำลิเวอร์พูลนะครับ14คะแนนนะครับแต่ว่าแข่งมากกว่าลิเวอร์พูล2นัดนะครับลิเวอร์พูลจะแข่งวันนี้นะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่ที่7นะครับมี32คะแนนนะครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับบาเยิร์นมิวนิกไม่ยอมให้ดอร์ทมุนด์ ไล่จี้ติดนะครับ ถล่มเอาชนะโคโลนนะครับ4-0นะครับ ส่วนคู่อื่นนะครับ ไมน์เอาชนะโบคุม1-0สตุตการ์ดแพ้เอเบเลซิก0-2ยูนิโอนเบอร์ลินนะครับเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์2-1วอฟบวกเสมอเฮธาเบอร์ลิน0-0แล้วก็คู่ดึกนะครับโบรุเซียมึนเช่นกัดบักนะครับ แพ้เลเวอร์คูเซ่น1-2นะครับ ตารางคะแนนนะครับบาเยิร์นมิวนิคครับหนีดอร์ทมุนด์เป็น 6 คะแนนครับมี 46 ส่วนดอร์ทมุนด์นะครับมี 40 คะแนน อันดับ 3 เป็นเลเวอร์คูเซ่นนะครับมี 32 คะแนน แล้วก็อันดับ 4 เป็นฮอฟเฟนไฮม์นะครับมี 31 คะแนนเท่ากับยูนิโอนเบอร์ลินนะครับ เกาโชซีเรียอาอิตาลีนะครับซามโดเรียแพ้โตริโน่1-2 ซาแลนิตาน่า แพ้ลาซิโอ0-3และ คู่สุดท้ายนะครับยูเวนตุสเอาชนะอูดิเนเช่2-0นะครับ จ่าฝูงยังเป็นอินเตอร์มิลานนะครับเกาโชซีเรีย มี 49 คะแนนนะครับรองจ่าฝูงเป็นเอซีมิลานมี 48 คะแนน ส่วนยูเวนตุสอยู่อันดับ 5 นะครับมี 41 คะแนน แล้วก็ลาซิโออยู่อันดับ 6 มี 35 คะแนนนะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแซงเอเตียนแพ้ลอง1-2 ปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะแบส2-0 นัดนี้ เอ็มบัปเป้ยิง 1 ประตูนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนำห่างนะครับมี 50 คะแนนนะครับ ตามมาด้วยนิสนะครับมี 39 คะแนน แอฟริกันเนชั่นคัพกลุ่มดีนะครับไนจีเรียเอาชนะซูดาน3-1 กินีบิสเซาแพ้อียิปต์0-1นะครับ ไนจีเรียนะครับมี 6 คะแนนเข้ารอบแน่นอนนะครับส่วนอียิปต์มี 3 คะแนน ต้องไปลุ้นเข้ารอบในนัดสุดท้ายนะครับ กินีบิสเซากับซูดานมี 1 คะแนนนะครับ นัดสุดท้ายอียิปต์จะเจอกับซูดานนะครับ โปรแกรมการแข่งขันที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับลีดยูไนเต็ด หงแดงลิเวอร์พูลพบกับแบรดฟอร์ดนะครับเตะกัน3 ทุ่มสเปอร์กับอาร์เซนอลนะครับเลื่อนการแข่งขันนะครับคู่นี้ ลาลิก้าของสเปนนะครับเอลเช่พบกับบียาร์เรอัลนะครับเตะกัน2 ทุ่ม เกาโชซีเรียอาอิตาลีนะครับซาสุโอโลพบกับ เวโรนา เตะกัน 18.30 นะครับเวเนเซียพบกับเอมโปลี เตะกัน 21.00 แล้วก็โรม่าพบกับกายาลี คู่สุดท้ายนะครับอัตแลนตา ทำศึก กับอินเตอร์มิลานทีมจ่าฝูงนะครับเตะกันตี 2:45 นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่สำหรับการรายงานผลการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ